Bikini News.
นาย่าล้อแม็กคุณภาพระดับโลกจาก PP Super Wheel
ชุดบิกินี่แซน
สวัสดีค่ะ พบกับบันตาในรายการ Bikini News เซ็กซี่ แต่ไม่ไร้สาระค่ะ หลายๆ คนที่เคยใช้บริการเครื่องบินโดยสาร ก็คงจะทราบกันดีนะคะว่าในทุกๆ แถวที่นั่งค่ะ จะมีหน้าต่างบานเล็กๆ ให้ได้มองวิวทิวทัศน์ขณะที่เครื่องบินกำลังเคลื่อนที่บนก้อนเมฆแต่ล่าสุดนะคะก็ได้มีผู้ที่ริเริ่มคิดค้นเครื่องบินแบบไร้หน้าต่างออกมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
บริษัทที่ว่านี้มีชื่อว่า Center for Process Innovation หรือ CPI ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ประดิษฐ์คิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา โดยทางศาสตราจารย์จอห์น เฮลิเวล ตัวแทนของบริษัทออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้ว่า มันจะถูกสร้างโดยการใช้ไดโอดเปล่งแสงอินทรีย์ ซึ่งเกิดจากการรวมกันระหว่างอุปกรณ์ที่สามารถเปล่งแสงของตัวเองได้ เมื่อเปิดใช้งานด้วยกระแสไฟฟ้าค่ะ โดยผนังของเครื่องบินนี้นะคะ จะทำด้วยหน้าจอระบบอัจฉริยะที่มีความยาวเต็มรูปแบบมาแทนที่หน้าต่างและผนังของเครื่องบินค่ะ ซึ่งจะทำให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถเล่นอินเทอร์เน็ต เช็คอีเมล และมองวิวทิวทัศน์ของท้องฟ้าด้านนอก ในระหว่างการเดินทางได้ ผ่านกล้องที่ติดอยู่ด้านนอกเครื่องบินค่ะ แถมยังสามารถเปิดปิดหน้าจอนี้ได้ตามต้องการอีกด้วยค่ะ ณ ตอนนี้ค่ะมีการคาดการณ์กันว่าผู้โดยสารที่เดินทางโดยเครื่องบินจะมีโอกาสได้ขึ้นเครื่องบินไร้หน้าต่างภายใน 10 ปีข้างหน้าค่ะ วัตถุประสงค์ของการคิดค้นเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อต้องการให้น้ำหนักของเครื่องบินเนี่ยเบาลง จากการที่ไม่มีกระจกหน้าต่าง ซึ่งทำให้เป็นการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ รวมทั้งยังช่วยให้ต้นทุนค่าโดยสารเนี่ยถูกลงด้วยค่ะ
สำหรับผู้ที่กลัวว่าจะอึดอัดจากเครื่องบินที่ไร้หน้าต่างก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะอย่างที่เห็นค่ะว่าคุณจะได้มีพื้นที่ชมวิวได้กว้างกว่าเดิม จากหน้าจออัจฉริยะขนาดยักษ์นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณชุดบิกินี่สวยๆจากแซน และขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้กับ PP Super View ค่ะ และพบกับมันตาในรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ สวัสดีค่ะ
Bikini News.